ข้อความจากท่านไคออน ท่านช่วยอธิบายเรื่องทางเลือกเสรีให้ฉันได้รู้เพิ่มเติมหน่อยได้ไหม คำตอบ ท่านที่รักทั้งหลาย ดาวเคราะห์โลกของคุณมีความพิเศษเฉพาะไม่เหมือนใคร จักรวาลแห่งนี้คับคั่งไปด้วยสิ่งมีชีวิต ดาวเคราะห์โลกของคุณเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา มีอารยธรรม มีพลังงานชีวิตอาศัยอยู่ อย่างไรก็ตาม ดาวเคราะห์โลกของคุณถูกออกแบบมาให้เป็นสถานที่ที่ใช้ในการตัดสินใจเรื่องอะไรบางอย่างที่มีความสำคัญ ซึ่งปริศนาดังกล่าวเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป จนกระทั่งว่าตอนที่คุณไม่ได้อยู่ที่นี่ คุณก็เรียกมันว่าคำถามสำคัญด้วยซ้ำไป ณ ฟากฝั่งโน้นของม่านพราง มีคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่กันอยู่ มีคำตอบที่เกี่ยวกับว่าทั้งหมดนี้มันคืออะไร แต่ว่าความเป็นทวิภาวะของคุณที่อยู่ที่นี่ จะไม่ยินยอมให้คุณมองเห็นคำตอบเหล่านี้ได้ ซึ่งตรงนี้ก็ช่วยให้ความไม่ลำเอียง หรือความยุติธรรมที่คุณกำลังทำกันอยู่ที่นี่ไม่มีวันถูกประนีประนอม คำถามสำคัญ ดังกล่าวคือ ในระดับเซลล์แล้วคุณทุกคนรู้จักมันดี ทุกๆครั้งที่คุณตายจากชีวิตนี้ไป คำถามแรกที่คุณมักจะถามกันก็คือ ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างแล้ว แผนการดังกล่าวนี้จำเป็นจะต้องให้ดาวเคราะห์โลกมีความพิเศษเฉพาะไม่เหมือนใครในด้านพลังงาน ในด้านมนุษย์ที่จะอาศัยอยู่บนโลก เพราะว่ามนุษย์ทุกๆคนจะต้องเหมือนกันทั้งหมด แผนการดังกล่าวนี้จำเป็นจะต้องให้สิ่งที่คุณเรียกกันว่าจิตวิญญาณ โซลของมนุษย์นั้นมาจากครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเรียกกันว่าพระเจ้า ก็อด เพียงครอบครัวเดียวเท่านั้น แล้วมันก็เป็นไปตามนั้น ความพยายามใดๆของบุคคลภายนอกที่จะมารบกวนแผนการนี้จะไม่ได้รับอนุญาตให้เกิดขึ้น แต่ว่าก็ยังมีหลายกลุ่มที่เคยพยายามทำแล้ว มิหนำซ้ำ คุณยังถูกซุกซ่อนเอาไว้เป็นอย่างดีในกาแล็กซี่ของตัวเองอีกด้วย สักวันหนึ่งถ้าคุณสามารถค้นพบโลกของชีวิตของชีวิตทรงภูมิปัญญา โลกอื่นๆเข้าจริงๆแล้วก็ คุณก็จะได้รู้ว่าโลกของเขาส่วนใหญ่แล้วจะมีดวงอาทิตย์อยู่สองดวงด้วยกันทั้งนั้น เพื่อช่วยให้สิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์เหล่านั้นสามารถวิวัฒน์ไปได้ตามแผนที่พวกเขาควรจะเป็น วิวัฒนาการพัฒนาการของคุณถูกผลักและดันด้วยวิธีการต่างๆมากมาย เพื่อให้คุณวิวัฒน์ไปจนถึงจุดที่วางเอาไว้ และด้วยความตั้งใจ คุณจึงมีดวงอาทิตย์เหลืออยู่แค่ดวงเดียวเท่านั้น ซึ่งหมายความว่าโอกาสที่จะมีใครมามองหาคุณในระบบสุริยะขนาดเล็กแบบนี้ และตรงขอบของกาแล็กซี่แบบนี้ด้วยแล้ว ก็จะมีน้อยลง เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ไม่สะดุดตาเอาเสียเลย ดาวเคราะห์โลกของคุณมีความพิเศษเฉพาะไม่เหมือนใครอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะแม้ว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆจะมีทางเลือกด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าดาวเคราะห์โลกของคุณ คือดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวเท่านั้นที่มีทางเลือกเสรีที่จะมีวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ ไปจนถึงขั้นที่จะสามารถกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้จริงๆ เพราะว่ามันคือทางเลือกเสรีที่ว่าคุณจะนำพาโลกทั้งโลกไปสู่กระบวนการเลื่อนระดับขึ้นก็ได้ หรือว่าจะนำพาไปสู่การทำลายล้างก็ได้ ส่วนโลกอื่นๆนั้นไม่มีโลกไหนเลยที่จะมีอิสระในการคิดหรือกระทำหรือพันธสัญญาหรือเป้าประสงค์อย่างเช่นคุณ ดังนั้นดาวเคราะห์โลกของคุณจึงเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวที่มีทางเลือกเสรีที่จะเลือกว่าจะสั่นสะเทือนด้วยระดับความสั่นสะเทือนสูงหรือต่ำแค่ไหนก็ได้ ดังนั้นคำว่าดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวที่มีทางเลือกเสรีนี้ จึงมีความหมายมากกว่าที่คุณคิดมากมายนัก สักวันหนึ่งคุณก็จะเข้าใจเองแหละว่า ดาวเคราะห์โลกมีความพิเศษเฉพาะไม่เหมือนใคร เพราะว่ามันเป็นเพียงสถานที่เดียวที่มีพระเจ้าอาศัยอยู่ในร่างกายเนื้อทางชีวภาพที่เรียกว่ามนุษย์นี้ คำถาม ทุกชีวิตล้วนคือส่วนหนึ่งของพระเจ้าใช่หรือไม่ พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาตามภาพลักษณ์ของพระองค์นั้น ท่านไคออน ท่านช่วยอธิบายความหมายของข้อความนี้จนเป็นการยกระดับมนุษย์ให้ขึ้นกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับพระเจ้า และหรือจนแบ่งแยกมนุษย์ออกจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆ ใช่หรือเปล่า บางทีฉันอาจจะกำลังจับผิดเรื่องเล็กๆน้อยๆอยู่ก็ได้ แต่ว่าเรื่องนี้มันกวนใจฉันจริงๆ คำตอบจากท่านไคออน อย่ารู้สึกเป็นกังวลไปเลย อีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าสามารถสร้างอะไรขึ้นมาก็ได้ สามารถทำให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของผลงานสร้างสรรค์ของพระเจ้าก็ได้ โดยที่ไม่ต้องทำให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าก็ได้ มนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาตามภาพลักษณ์ของพระเจ้า ซึ่งภาพลักษณ์ที่ว่านี้อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของมนุษย์นั่นเอง พระเจ้าพูดว่า มนุษย์คือรูปธรรมชีวิตที่เป็นนิรันดร์ เป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าเองในฐานะของพระผู้สร้างอีกด้วย ใช่แล้วมนุษย์แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆทั้งหมด มนุษย์และหัวหอมต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของผลงานสร้างสรรค์ของพระเจ้าด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่าผลงานสร้างสรรค์ชิ้นหนึ่ง คือทวยเทพที่สามารถเปลี่ยนแปลงสสารได้ โดยใช้กระแสความคิดของตัวเอง ส่วนผลงานสร้างสรรค์อีกชิ้นหนึ่งเป็นแค่อาหารให้กับมนุษย์เทพเหล่านี้เท่านั้นเอง แต่ทั้งสองชิ้นก็เป็นผลงานสร้างสรรค์ของพระเจ้าด้วยกันทั้งคู่ เพียงแต่ว่าชิ้นหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระผู้สร้างเองเลยจริงๆเท่านั้นเอง ส่วนหัวหอมนั้นก็ไม่มีการกลับมาเกิดใหม่ แต่พวกมันก็ยังคงเป็นผลงานสร้างสรรค์ของพระเจ้าอยู่ ซึ่งในอาณาจักรแห่งการสรรสร้างนั้น พวกมันทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของสรรพสิ่งทั้งปวง เพื่อก่อให้เกิดความสมดุลขึ้นมาในระบบ คุณอาศัยอยู่บนทางโลกที่มีวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ จนถึงขั้นที่สามารถกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้จริงๆ เพราะว่ามันคือทางเลือกเสรีที่ว่าคุณจะนำพาโลกทั้งโลกไปสู่กระบวนการเลื่อนระดับขึ้น หรือว่าจะนำพาไปสู่การทำลายล้าง ดาวเคราะห์โลกของคุณเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวที่มีทางเลือกเสรีที่จะสั่นสะเทือนด้วยความสูงหรือต่ำแค่ไหนก็ได้ ดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวที่มีความหมายมากกว่าที่คุณคิดมากมายนัก ซึ่งสักวันหนึ่งคุณก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าโลกมีความพิเศษเฉพาะไม่เหมือนใคร เพราะว่ามันเป็นสถานที่เดียวที่พระเจ้าอาศัยอยู่ในร่างกายเนื้อทางชีวภาพที่เป็นคุณหรือเป็นมนุษย์นี้ คุณคือชิ้นส่วนหนึ่งของพระผู้เป็นเจ้าที่มาเดินอยู่ในบทเรียนบนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ คุณคือผู้ที่ตัดสินใจแล้วที่มาอยู่ที่นี่เอง คุณคือผู้ที่กำลังขับเคี่ยวกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวาล ความรักมันไปอยู่ที่ไหนเวลาที่มันไม่ได้ถูกใช้งาน มันไปอยู่ในตู้ที่เก็บแห่งความรักหรือเปล่า มันไม่มีที่เก็บบนท้องฟ้า มันเป็นที่สถานที่แห่งความสงบสุขอีกด้วย เพราะว่าคุณคือความสงบสุข คุณคือความรักนั่นเอง คุณมีพลังอำนาจอย่างเต็มที่ จงใช้มัน จงมีทางเลือกอิสระที่จะใช้มัน จงตัดสินใจจากความรักณขณะนี้ ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาฟังค่ะ ขอให้ใช้ความรัก เป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตนะคะ ขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ